บัดนี้จะแสดงธรรมะ เพื่อเป็นเครื่องอบรมในการปฏิบัติอบรมจิต ของท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลายสืบต่อไป อริยมรรคมีองค์แปดประการ ที่ได้กล่าวมาแล้วโดยลำดับนั้น มาถึงข้อของสัมมาวายามะ ที่แปลว่าความพยายามชอบ สัมมาวายามะนั้นอยู่ในกลุ่มของจิตสิกขาหรือสมาธิ เป็นเรื่องของความเพียรพยายาม ทางใจโดยเฉพาะ แต่ว่าบางส่วนก็เกี่ยวข้องกับทางกายอยู่บ้าง ในสัมมาวายามะนั้น ทุกข้อ จะเริ่มด้วยคำว่า ให้บุคคลปลูกฝัง ความพอใจ ปรารภความเพียร มีความพยายาม ประคับประคองจิตของตนไว้ ในจุดนั้นๆซึ่ง คำบาลีที่ทรงใช้ในที่นี้ว่าฉันดังชเนติ วายมติ วิริยังอารภติ จิตตังปกันหติและปดหติ เรื่องของความเพียร จึงทรงแบ่งไว้ เป็นสี่ระดับด้วยกัน ในชั้นแรก เรียกว่าสังวรประทาน คือให้บุคคลปลูกฝังความพอใจ มีความพยายามปรารภความเพียร ประคองจิตของตนไว้ ในการสำรวมระวัง เวลาตาเห็นรูปหูฟังเสียงจมูกดมกลิ่นลิ้นลิ้มรส กายถูกต้องโผฏฐัพพะ และใจตรึกนึกถึงอารมณ์ ป้องกันไม่ให้เกิดความกำหนัด ความขัดเคืองความลุ่มหลง ความมัวเมาขึ้นภายในจิตใจ ข้อนี้จะพบว่า กุศลและอกุศลนั้น มักจะเกิดจากประสาทสัมผัสเป็นหลักใหญ่ คือในขณะที่ตาของบุคคลเห็นรูปนั้น อาจจะเกิดความรู้สึกไปในทำนองรักใคร่ปรารถนาพอใจ หรือไม่รักใคร่ไม่ปรารถนาไม่พอใจ หรือว่าเฉยๆแต่ละอย่างนั้น เป็นทางให้เกิดกิเลส ไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่ง เช่นในกรณีที่ตาเห็นรูปเป็นต้นแล้วเกิดความกำหนัดรักใคร่ยินดี ก็เป็นการเพิ่มปริมาณของกิเลสสายโลภะให้สูงขึ้น ถ้าเกิดไม่พอใจไม่ยินดี ก็เพิ่มกิเลสสายโทสะให้สูงขึ้น ถ้าเกิดความไม่รู้ไม่เข้าใจ เรื่องการซัดสายของจิต ก็เพิ่มกิเลสสายโมหะให้สูงขึ้น ในชั้นนี้ ถ้าหากว่าบุคคลเกิดความกำหนัดเกิดความขัดเคืองเกิดความลุ่มหลงหรือมัวเมาในอารมณ์เหล่านั้น ในระดับของศีล สามัญทั่วไปก็ไม่ถือว่าผิดศีล เพราะเป็นอาการทางจิตโดยเฉพาะ แต่ในชั้นที่เป็นประณีตศีลแล้ว ก็ถือว่า ศีลนั้นด่างศีลนั้นพร้อย ศีลนั้นทะลุไป จุดมุ่งหมายของพระผู้มีพระภาคนั้น ต้องการให้จิตเกิดความสงบระงับ เป็นการปิดกั้นกระแสแห่งกิเลส ที่ยังไม่เข้ามาไม่ให้เข้ามา ซึ่งต้องอาศัยหลักของสังวรปธาน หลักนี้ตัวการสำคัญจริงๆคือสติ ที่บุคคลจะต้องใช้ ในขณะที่ตาเห็นรูปหูฟังเสียงจมูกดมกลิ่น เป็นต้น รูปที่ตนเห็นเป็นต้นถ้าหากว่าเป็นกุศล สติก็ปล่อยให้ผ่านเข้ามา ถ้าหากว่าเป็นอกุศล ก็ต้องปิดกั้น กระแสของอกุศลเหล่านั้นเอาไว้ แต่ว่าการจะกระทำเช่นนี้ได้ บุคคลจะต้อง มีความพอใจ ในการที่จะ ปิดกั้นกระแสของอกุศล และมีความพอใจในกุศลธรรม ขั้นของความเพียรพยายามนั้นจะอาศัยความพอใจอย่างเดียวไม่ได้ จึงทรงใช้คำว่าให้พยายามและปรารภความเพียร คือหมายความว่าเป็นเรื่องที่บุคคลจะต้องใช้ความพยายาม บางทีทำได้บางทีทำไม่ได้ แต่ให้พยายามเรื่อยไป และทรงเน้นว่าให้ปรารภความเพียร คือมีการกระทำอยู่บ่อยๆกระทำที่สืบต่อกันไป ได้บ้างไม่ได้บ้าง ก็ดีกว่าไม่ได้ทำไปเสียเลย และในขณะเดียวกันถ้าหากว่า อารมณ์อันใดที่ ตนสามารถปิดกั้นเอาไว้ ในโอกาสใดโอกาสหนึ่ง เมื่อไปประสบกับอารมณ์เหล่านั้นเข้าอีกก็ควรจะปิดกั้นให้ได้อีก คือหมายความว่าให้รักษาจิตเอาไว้ในจุดนั้นๆคือจุดที่สำรวมระวังได้แล้วก็ให้สำรวมระวังให้ได้ต่อไป ไม่ใช่ให้จิตใจเปลี่ยนแปลงไปในลักษณะที่เรียกว่ากลับกรอกคือบางอย่างทำได้ บางโอกาสทำได้บางโอกาสทำไม่ได้ ทั้งๆที่อารมณ์มีลักษณะเดียวกัน ในชั้นต่อไปเรียกว่าปหานประธาน หลักในการบำเพ็ญเพียรทรงแสดงไว้เช่นเดียวกันคือให้ปลูกฝังความพอใจพยายามปรารภความเพียร และประคองจิตไว้ ปาณประธานนั้นให้พอใจในการที่จะละอกุศล ขั้นของการละนั้นเป็นการพูดถึงอกุศลที่มีอยู่แล้วภายในใจ ไม่ว่าจะเป็นพวกสายความโลภความโกรธหรือความหลงก็ตาม ให้บุคคลเพียรพยายามละ ในชั้นของการละนั้น ได้ทรงแสดงไว้ สองวิธีด้วยกัน วิธีแรกนั้น คือละ สิ่งที่เป็นบาปเป็นอกุศลออกไปก่อน แล้วก็สร้างกุศลคือความดีให้บังเกิดขึ้น แต่อีกชั้นหนึ่งนั้นเป็นเรื่องของการละ ในลักษณะที่สร้างความดี ให้มีปริมาณท่วมท้น บาปอกุศลเหล่านั้น ความดีที่เกิดขึ้นนั้นจะทำหน้าที่สลาย อกุศลที่มีอยู่ให้เบาบางลงไปจนถึงกับหมดสิ้นไปในที่สุด ในชั้นของการละกิเลส จุดสำคัญคือบุคคลจะต้องพิจารณาเห็นโทษของกิเลส และเห็นอานิสงส์ของจิตที่ไม่มีกิเลส ปัญหาเหล่านี้ได้เกิดขึ้น แม้แก่พระพุทธเจ้าเมื่อทรงบำเพ็ญเพียร ในโอกาสหนึ่ง ทรงพิจารณาตรวจสอบพระทัยของพระองค์ว่า ทำไมสมาธิซึ่งควรจะตั้งมั่นแต่ไม่ตั้งมั่น ก็ตรวจสอบได้ว่า เพราะว่าพระองค์ยังไม่มองเห็นโทษของจิตที่ฟุ้งซ่านซัดสาย และยังไม่ได้เห็นอานิสงส์ ของความสงบ ทางยังไม่ได้พยายามเพื่อจะระงับจิตที่ฟุ้งซ่านซัดสาย และลงมือประพฤติปฏิบัติเพื่อให้เกิดความสงบ ในด้านจิตใจ ดังนั้นจึงทรงแก้ด้วยการ มองเห็นโทษ ของอกุศล มองเห็นคุณของกุศล แล้วเพียรพยายามละฝ่ายที่เป็นอกุศล เพียรพยายามยามเสริมสร้างในส่วนที่เป็นกุศล เมื่อทรงพยายามไปในลักษณะอย่างนี้ ฝ่ายอกุศลก็ค่อยๆถูกละไปทีละเล็กทีละน้อย ฝ่ายกุศลก็เพิ่มขึ้นทีละเล็กทีละน้อย ในที่สุดอกุศลก็สงบระงับ พร้อมๆกับจิตที่เต็มเปี่ยมด้วยกุศล ผลของความเพียรพยายามของพระองค์จึงเข้าถึงความสมบูรณ์ หลักการปฏิบัติ ในชั้นนี้เมื่อนำมาชี้แจงแก่สาวก ก็ทรงแสดงไว้โดยทำนองเดียวกัน คือในขั้นของอกุศลที่ยังไม่เกิดก็ปิดกั้นไว้ ในขั้นที่เกิดแล้วมีอยู่แล้วภายในจิตก็ต้องเพียรพยายามละไป การมองเห็นโทษนั้น ทรงแสดงว่าให้มองเห็นโทษแม้เพียงเล็กน้อย ซึ่งเกิดขึ้นด้วยอำนาจของอกุศล เพราะว่าการตามหลักความเป็นจริงแล้ว สิ่งทั้งหลายนั้นก็เริ่มมาจากจุดเล็กๆก่อน แล้วค่อยๆเติบโตขึ้น อกุศลก็มีลักษณะเช่นเดียวกัน คือเริ่มมาจากจุดย่อยๆเล็กๆแล้วค่อยสะสมมากขึ้น เพราะฉะนั้นจึงต้องมองให้เห็นโทษแม้เพียงเล็กน้อย แล้วก็เพียรพยายามละไปเรื่อยๆ ในชั้นต่อไปนั้น ทรงแสดงหลัก ที่เรียกว่า ภาวนาประทาน คือเพียรพยายามเสริมสร้างกุศลให้บังเกิดขึ้น การสร้างกุศลให้บังเกิดขึ้นนั้น หลักที่บุคคลควรกำหนด ก็ต้องอาศัยแนวของสัมมาสังกัปปะและสัมมาทิฏฐิ คือมีความคิดเห็นในทางที่ชอบ มองเห็นผลอานิสงส์ของกุศลความดี ที่เกิดขึ้น แก่จิตใจของตน แล้วเพียรปลูกฝังความพอใจความพยายามปรารภความเพียร ในการเสริมสร้าง กุศลให้บังเกิดขึ้น ข้อนี้ทรงแสดงไว้ว่า บุคคลเมื่อจะกระทำความดี ให้กระทำความดีนั้นบ่อยๆและให้ปลูกฝังความพอใจในความดีเหล่านั้น เพราะว่าการสั่งสมกุศล คือคุณธรรมความดีนั้น นำความสุขมาให้ดังนี้ การสร้างสมบุญกุศลคือความดีให้บังเกิดขึ้น นอกจากจะต้องปลูกฝังความพอใจดังที่กล่าวแล้ว เรื่องความเพียรพยายาม ถือว่าเป็นอุปการธรรมที่สำคัญอย่างยิ่ง เพราะการสร้างกุศลให้บังเกิดขึ้นภายในจิต บุคคล จะต้องปฏิบัติ ด้วยความเพียรที่แรงกล้า เพราะเป็นเหมือนการว่ายทวนกระแสน้ำขึ้นไป ในขณะที่กระแสน้ำไหลเชี่ยวกรากนั้น คนจะว่ายทวนขึ้นไปได้ จะต้องมีเจตจำนงอันแน่วแน่มีความเพียรพยายามอย่างแรงกล้า ตลอดถึงมีกำลังกายและกำลังใจที่เข้มแข็ง ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วก็อาจจะถูกกระแสน้ำพัดพาให้หวนกลับมาได้การสร้างกุศลคือความดีให้บังเกิดขึ้นภายในจิตใจนั้น บุคคลจะต้องทวนกระแสของกิเลสขึ้นไป กระแสของกิเลสนั้นตามปกติก็ไหลท่วมทับจิตใจของคนอยู่ ถ้าหากว่าผู้ปฏิบัติไม่ใช้ความเพียรพยายามแล้ว โอกาสที่จะทวนกระแสกิเลสขึ้นไปได้นั้น มีได้ยาก ข้อนี้พระผู้มีพระภาคได้ทรงแสดงถึงความจริงที่ปรากฏอยู่ในโลกว่า คนเป็นจำนวนน้อยเท่านั้น ที่สามารถว่าย แล้วก็ขึ้นสู่ฝั่งได้ คนส่วนมากก็จะเลาะๆไปตามฝั่งเท่านั้นเอง คือไม่อาจที่จะขึ้นฝั่งได้ ในท่ามกลางกระแสของกิเลส ที่บุคคลจะต้องทวนขึ้นไปนั้น จึงต้องอาศัยความพอใจความพยายามปรารภความเพียร แล้วสร้างกุศลคือความดีให้บังเกิดขึ้นได้ ในจุดใด ก็ให้ประคับประคองจิตไว้ในจุดนั้น เช่นกับเรื่องของการละกิเลสอย่างที่ว่ามาแล้ว เช่นว่าอารมณ์ขนาดนี้เรื่องรุนแรงขนาดนี้ เคยเอาชนะได้ไม่โกรธไม่เกลียดไม่ประทุษร้ายต่อ พอเกิดประสบกับอารมณ์ชนิดเดียวกัน ในระดับเดียวกันก็ต้องเอาชนะให้ได้เลย ชื่อว่าเป็นการประคับประคองจิตไว้ รักษาความดีที่สร้างขึ้นแล้วได้การรักษาความดีนั้น ท่านแสดงไว้ว่าบุคคลจะต้องรักษาให้ได้ เหมือนเกลือที่รักษาความเค็มฉะนั้น ในข้อต่อไปท่านใช้คำว่าอนุรักขณาประทาน คือใช้ความเพียรพยายามในการที่จะรักษากุศลคือความดีที่ได้แล้วไม่ให้เสื่อมไป ในขณะเดียวกันก็เพิ่มพูนส่วนที่ยังไม่มี ให้มียิ่งยิ่งขึ้น จนจิตเข้าถึงความสมบูรณ์ด้วยกุศลธรรมทั้งหลาย การต่อสู้กับอำนาจกิเลสและอำนาจอำนาจของอารมณ์นั้น ทรงอุปมาเหมือนกับการรบทัพจับศึกในสมัยโบราณ การต่อสู้กับข้าศึกนั้น ถ้าหากว่าเอาชนะเสร็จแล้ว ก็ถอยกลับมาเข้าค่าย จะรบกันเท่าไหร่โอกาสที่จะชนะก็มีไม่ได้ ในชั้นของการรบท่านจึงกำหนดให้ยึดครองพื้นที่ไว้ด้วย แล้วก็รุกคืบหน้าต่อไป จนสามารถพิชิตข้าศึกได้ ในการต่อสู้กับกิเลสก็มีลักษณะเช่นเดียวกันฉะนั้น คือเมื่อจุดใดที่บุคคลสร้างสมความดีให้บังเกิดขึ้นได้แล้ว ก็รักษาในจุดนั้นเอาไว้ ในขณะเดียวกันก็คืบคลานต่อไป เพื่อเอาชนะ ในส่วนที่ยังไม่ชนะ และเข้าถึงความเป็นผู้ชนะโดยสมบูรณ์ ซึ่งแน่นอนว่าในขั้นของการประพฤติปฏิบัติ ความพอใจความพยายามการปรารภความเพียร และการประคับประคองจิตไว้เป็นสิ่งที่มีความจำเป็นมาก เพราะบรรดากุศลธรรมทั้งหลายนั้น มีอยู่สองช่วง ช่วงแรกท่านเรียกว่ากุปธรรมคือกำเริบได้ มีความเปลี่ยนแปลงได้ ชั้นที่สองเรียกว่าอกุปธรรมคือไม่กำเริบไม่เปลี่ยนแปลง ชั้นไม่กำเริบไม่เปลี่ยนแปลงจะมีได้เฉพาะพระอริยบุคคลเท่านั้น ส่วนชั้นที่เป็นสามัญชนแม้จะได้ฌานสมาบัติไปแล้ว โอกาสที่จะเสื่อม ก็มีได้เหมือนกัน ถ้าหากว่าไปกระทบกับอารมณ์ภายนอกซึ่งมีลักษณะที่รุนแรง ท่านเล่าถึงฤาษีในสมัยก่อน ได้ฌานสมาบัติสามารถที่จะเลื่อนลอยไปในอากาศได้ แต่ว่าการได้ฌานนั้นกิเลสถูกระงับไว้ด้วยกำลังฌานเท่านั้น ยังไม่ได้ละให้หมดสิ้นอะไรไป เพราะฉะนั้นเมื่อมีเสียง ที่ชวนรักใคร่พอใจมากระทบ จิตก็เกิดกำหนัดกิเลสสายโลภะก็เกิดขึ้นฌานก็เสื่อม แล้วก็ตกลงมา อย่างป่าอิสิปตนะมฤคทายวันที่ได้ยินชื่อเสียงกันอยู่นั้น คำว่าอิสิปตนะแปลว่าเป็นที่ตกแห่งฤาษี เพราะว่าฌานของฤาษีเสื่อมไปเนื่องจากเกิดกำหนัดในเสียง แล้วก็ตกลงมาที่ป่านั้น ป่านั้นจึงได้ชื่อว่าอิสิปตนะแปลว่าเป็นที่ตกของฤาษี ดังนั้นในชั้นของโลกิยธรรม <coughs> ตั้งหลายนั้น ทรัพย์ ตราบใดที่บุคคลยังไม่สู่กระแสของพระนิพพาน คือยังไม่ได้บรรลุโสดาปัตติผล ตราบนั้นยังไม่ควรถึงความวางใจหรือความนอนใจว่า จิตใจของตนมีความมั่นคง กุศลคือความดีตนได้สร้างไว้มากพอแล้ว โอกาสที่จะเสื่อมนั้น ยังมีอยู่ ข้อนี้พึงดูตัวอย่าง คนที่มีชื่อเสียงเด่นดังในทางไม่ดีมากก็คือพระเทวทัต พระเทวทัตนั้นได้บรรลุฌานขั้น โลกิยะปุถุชน มีฤทธิ์มีอำนาจได้อภิญญาที่เป็นโลกิยะด้วย แต่พอประทุษจิตเกิดขึ้นในพระพุทธเจ้า วางแผนจะฆ่าพระพุทธเจ้า และให้พระเจ้าเจ้าตรูฆ่าพระเจ้าพิมพิสารเท่านั้น กิเลสสองกองก็เกิดขึ้นคือทั้งโลภะและโทสะ ฌานที่มีอยู่ก็เสื่อมหมด ตามตำนานบอกว่าเมื่อตอนเข้าไปหาพระเจ้าชาติศัตรูนั้น ท่านไปด้วยฤทธิ์ แต่ว่าเวลากลับมาฌานเสื่อมก็ต้องเดินกลับมา ดังนั้นเรื่องของอนุรักษณาประทาน คือการพยายามรักษากุศลที่มีอยู่แล้วไม่ให้เสื่อม ในขณะเดียวกันก็พยายามเสริมสร้างกุศลให้ เพิ่มพูนมากๆจริงๆขึ้นไป จึงถือว่า เป็นสัมมาวายามะที่สมบูรณ์ ข้อนี้จะเห็นได้ว่าถึงแม้จะทรงจำแนกแสดงไว้ ถึงสี่ช่วงด้วยกัน แต่ว่าโดยหลักความเป็นจริงแล้วก็คือหลักของปหานะที่เรียกว่าละ กับภาวนาคือการกระทำบำเพ็ญให้บังเกิดขึ้น การละและการบำเพ็ญนั้น มีอยู่สองลักษณะดังที่ได้กล่าวมาแล้ว คือต้องละบาปละอกุศลออกไปก่อน กับประการหนึ่งคือสร้างเฉพาะส่วนที่เป็นกุศล แล้วกุศลจะทำหน้าที่สลายอกุศลเอง ข้อนี้ท่านอุปมาเหมือนการที่บุคคล ต้องการจะทำน้ำในสระซึ่งขุ่นข้น ให้สะอาด ก็อาจจะทำได้สองวิธี วิธีแรกคือสูบน้ำที่สกปรกทิ้งเสียก่อน แล้วก็สูบน้ำที่สะอาดใส่เข้าไป ประการที่สองนั้นสูบน้ำที่สะอาดใส่เข้าไป ให้มีปริมาณท่วมท้น ในสระนั้น และน้ำสะอาดซึ่งไหลเข้าไปนั้นจะทำหน้าที่สลายความขุ่นข้นที่มีอยู่ก่อนให้เจือจางลงไป จนน้ำในสระนั้นกลายเป็นน้ำที่บริสุทธิ์ ซึ่งในที่สุดด้วยวิธีทั้งสองนี้ น้ำในสระก็จะสะอาดเช่นเดียวกัน จิตใจของบุคคลก็มีลักษณะอย่างนั้น คือตามพื้นปกติแล้วจะประกอบด้วย กิเลส ทั้งสามสายคือโลภะโทสะโมหะ แต่ทั้งนี้ไม่ได้หมายความว่าบุคคลจะไม่มีส่วนที่เป็นกุศลอยู่เลย ส่วนที่เป็นกุศลก็มีอยู่ แต่อาศัยที่ถูกห่อหุ้มด้วยอกุศล บางครั้งก็แสดงตัวออกมาไม่ได้ ในชั้นของการปฏิบัติ จึงจำเป็นจะต้องละ ส่วนที่เป็นอกุศลออกไป แล้วก็เสริมสร้างส่วนที่เป็นกุศลให้บังเกิดขึ้น ในที่สุดจิตก็จะผ่องแผ้ว สะอาด อีกชั้นหนึ่งนั้น เป็นลักษณะที่ทรงใช้คำว่าสันเลขะคือขัดเกลา เข้าในลักษณะ ของความมืดที่ปรากฏอยู่นี่ บุคคลไม่จำเป็นจะต้องไปไล่อะไรความมืด คือเพียงแต่จุดแสงสว่างขึ้นมา และแสงสว่างที่เกิดจากการจุดของบุคคลนั้นจะทำหน้าที่ ขับไล่ความมืดออกไปเอง คือหมายถึงว่าเป็นการสร้างกุศลคือความดีให้เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น แล้วกุศลเหล่านั้นจะทำหน้าที่สลายกิเลสไป เพราะตามปกติแล้วกุศลกับอกุศลนั้นเป็นความจริงของเหรียญเหรียญเดียวกันแต่ว่าคนละด้าน เมื่อด้านหนึ่งปรากฏขึ้นอีกด้านหนึ่งจะปรากฏไม่ได้ เพราะฉะนั้น เวลากุศลปรากฏขึ้นอกุศลก็ปรากฏไม่ได้ ในข้อนี้ทรงแสดงธรรมะที่เรียกว่าธรรมะกับอธรรมให้เป็นคู่คู่กันคือขัดเกลากัน อย่างเช่นในขณะใดที่จิตใจของคนเต็มเปี่ยมด้วยศรัทธา ในขณะนั้นความไม่เชื่อความลังเลสงสัยก็จะเกิดขึ้นไม่ได้ ทั้งนี้เพราะศรัทธาที่เกิดขึ้นนั้นทำหน้าที่ขจัดความไม่เชื่อความลังเลสงสัย หรือในขณะใดที่จิตของบุคคลประกอบด้วยเมตตากรุณา ในขณะนั้นความอาฆาตพยาบาทความรู้สึกเบียดเบียนจะเกิดขึ้นด้วยไม่ได้ เพราะว่าจิตถูกยึดครองด้วยเมตตาและกรุณา แต่ในทำนองตรงกันข้ามถ้าหากว่าจิตยังมีพยาบาทยังมีความเบียดเบียนอยู่ เมตตากรุณาก็เกิดขึ้นไม่ได้เช่นเดียวกัน ธรรมะในส่วนอื่นๆก็มีลักษณะอย่างนั้น การบำเพ็ญกุศลคือเสริมสร้างกุศลให้บังเกิดขึ้น จึงชื่อว่ากุศลเหล่านั้นจะทำหน้าที่ สลายอกุศลที่มีอยู่ภายในจิตใจ เรื่องของสัมมาวายามะจึงเป็นเรื่องที่บุคคลจะต้องกระทำติดต่อกันไปเรื่อยๆ ไม่ว่าในขั้นของการสำรวมระวัง ในขั้นของการละ ในขั้นของการเสริมสร้างความดีและในขั้นของการรักษาความดีไว้ โดยไม่ประมาท ว่าในขณะนี้ตนได้ทำความดีสมบูรณ์แล้ว หลักในการประพฤติปฏิบัติข้อนี้พระผู้มีพระภาคเจ้า ได้รับสั่งเล่า ถึงการปฏิบัติของพระองค์ก่อนการตรัสรู้ว่า ทรงประกอบด้วยความเพียรอันแรงกล้า คือหมายความว่าก็คล้ายๆกับว่ายน้ำทวนกระแสอย่างที่พูดมาแล้ว บางทีว่ายไป ได้มากแต่กระแสน้ำแรงกระแทกกลับลงมา ก็ต้องว่ายขึ้นไปใหม่ ด้วยอาศัยความเพียรพยายามที่ไม่ท้อถอยต่ออุปสรรคอันตรายนี่เอง ในที่สุด อกุศลก็จะค่อยๆถูกละไป ส่วนที่เป็นกุศลก็จะเพิ่มพูนมากๆยิ่งๆขึ้น ในที่สุดจิตใจก็จะเต็มเปี่ยม ไปด้วยกุศลคือความดี งานเหล่านี้โดยปกติแล้วเป็นงานทางจิต เพราะความเพียรพยายามทางกายนั้นเป็นเรื่องของสัมมาอาชีวะ หรือการกระทำอย่างอื่นก็เป็นเรื่องของสัมมากัมมันตะไป สัมมาวายามะจึงเป็นเรื่องของจิตสิกขา เป็นความเพียรพยายามที่บุคคลจะต้องอาศัยสติเป็นหลักสำคัญ และปัญญาความรอบรู้ความเข้าใจถึงสภาพจิตที่ปรากฏในขณะนั้นๆให้ดูจิตของตนว่าเป็นกุศลหรืออกุศล แล้วละบำเพ็ญไปตามสมควรแก่กรณี ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องเดินไปตามแนวที่ทรงแสดงไว้ คือจะต้องปลูกฝังความพอใจไปเรื่อยๆย่อหย่อนลงไปไม่ได้ และในด้านของความพยายามก็ต้องพยายามไปเรื่อยๆปรารภความเพียรที่สืบต่อกันไป ละได้ขนาดไหนสร้างความดีได้ขนาดไหน ก็ต้องพยายามรักษาจุดนั้นเอาไว้ ในขณะเดียวกันขั้นของการละถ้ายังละไม่หมดก็ต้องละต่อไป ขั้นบำเพ็ญเพียรที่ยังบำเพ็ญไม่หมดก็ต้องบำเพ็ญสืบต่อไป จนจิตใจเข้าถึงความสมบูรณ์ด้วยกุศลความดี สัมมาวายามะจึงชื่อว่า บรรลุจุดหมายในขั้นของการประพฤติปฏิบัติ ต่อแต่นี้ไป ขอให้ตั้งใจ ทำความสงบสืบต่อไป